สวัสดีครับน้องก็มาถึง EP สุดท้ายแล้วนะมาถึง EP สุดท้ายเรื่องการหารนะครับแบบฝึกหัดสุดท้ายแบบฝึกหัดที่2หาผลหารด้วยวิธีหารสั้น พี่หมูลืมไปว่าพี่หมูมีแบบฝึกหัดการหารสั้นเนาะ ก่อนหน้านี้พี่หมูในช่วงท้ายๆที่ตัวหารมันมี2หลัก3หลักนะครับพี่หมูก็จะไม่ได้ให้หารสั้นและพี่หมูหารยาวอย่างเดียวนะเพื่อประหยัดเวลานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาหารสั้นในแบบฝึกหัดที่2แบบฝึกหัดสุดท้ายกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเลยนะครับข้อที่1หารสั้นเนาะตั้งเลย800หารสั้นน้องจำได้เนาะอันนี้ ตั้งเลยนะครับ4 1 4 4 2 8ถูกต้องไหมเหลือ0นะเหลือ0ใช่ไหมครับใส่0ทด4คูณอะไรนะ4คูณอะไรดีถึงจะน้อยกว่า0ก็ต้องเป็น0เนาะ0ลบ0ก็0นะครับแล้วก็0อีก0ลบ0ก็0นะเศษ0ใช่ไหมเศษ0ก็คือลงตัวนั่นเองนะครับคำตอบที่ได้200โอเค ง่ายเนาะจริงๆ พี่หมูเชื่อว่าน้องๆมองด้วยตาเปล่าก็ได้แล้ว200ใช่ไหมครับ4 2 8เนาะ4 2เป็น8ใช่ไหมแล้วก็เติม0เข้าไป ข้อ2 3 9 6 9หาร7นะครับ หลักแรกหารไม่ได้ใช่ไหมครับ7 0เป็น7 7 0 7คูณ0ได้0 3ลบ0ก็ทด3หน้า9ใช่ไหม7 5ใช่ไหมครับ3 5ใกล้เคียงสุดเนาะ39ลบ35ในใจเหลือ4ดังนั้น4ทดไว้ที่หน้าเลข6 4ทดหน้าเลข6แล้วปุ๊บ7เท่าไหร่ครับ7 6 42 7 7 49ใช่ไหมเราเอา6ดีกว่าเนาะ7 6 42ใช่ไหมครับ46ลบ42เหลือ4เหมือนเดิมทดไว้หน้าเลข9ลงตัวเนาะ7 7 49นั่นเองเศษ0เหมือนเดิมนะน้องคำตอบ5 6 7โอ้โหเลขสวยมากเรียงเลย5 6 7เราไปข้อถัดไปกัน ข้อถัดไปพี่หมูไม่ตั้งได้ไหมครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27ใช่ไหม9 3 27มี0เก็บไว้กี่ตัว3ตัวนั้นตอบเลยนะครับ ตอบ 3,000 เลยเป็นไงง่ายไหม มองด้วยตานะ มาข้อ 4โอ้โหข้อ4อันนี้ต้องตั้งแล้วข้อ4อันนี้ต้องตั้งแล้วเพราะว่าคิดในใจไม่ไหวนะล้านกว่า ต้องตั้งแล้ว1 1 3 3 6 6 7หารด้วย9มาลุย หลักแรก0ใช่ไหมครับ9คูณ0ได้0 1ลบ0ก็เหลือ1ทดไว้ข้างหน้า9 1 9ใช่ไหมครับ11ลบ9เหลือเท่าไหร่2มาทดหน้าเลข3นะครับ9 1 9 9 2 18 23ลบ18เหลือเท่าไหร่ เหลือ5นะก็5ไปทดอยู่หน้าเลข3นะครับ9 5 45 9 6 54ต้องเป็น95เนาะ9 5 45นะ53ลบ45ได้เท่าไหร่ ลองคิดในใจปุ๊บได้8นะครับ ได้8นะ9 9 81เนาะ9 9 81 86ลบ81เหลือ5เนาะ ในใจเหลือ5นะครับ9 5 45 9 6 54ได้ใช่ไหม54น้อยกว่า56เนาะ เท่าไหร่นะ9 50 9 6ใช่ไหม9 6 54 56ลบ54เหลือ2ดังนั้นทดหน้าเลข7เห็นไหมครับลงตัวพอดีเลย9 3 27ลบกันเหลือเศษ0ใช่ไหมตอบ เขียนใหม่1 2 5 9 6 3นะครับเศษ0เนาะลงตัวพอดี ไปดูข้อที่5กัน ข้อที่5โอเคยังเป็นตัวหารหลักเดียวเนาะถ้าตัวหารหลักเดียวเรายิ้มเลยตัวหารหลักเดียว4 9 3 8 0ตัวหารคือ5มาลุย หลักแรกไม่ได้ใส่0ใช่ไหมครับ5คูณ0ได้0 4ลบ0เหลือ4ติดไว้5 9ใช่ไหม5 9 45ดังนั้น49ลบ45เหลือเท่าไหร่เหลือ4ไปทดหน้าเลข3แล้วก็5เท่าไหร่ดีครับ5 8ใช่ไหม5 8 40ใช่ไหม43ลบ40เหลือ3ไปทดหน้าเลข8แล้วก็เท่าไหร่ดี5คูณอะไรได้ใกล้ๆ38 5 7 35ใช่ไหมครับ38ลบ35เหลือ3ไปทดหน้าเลข0 5 6 30พอดีเศษ0นะครับใช่ไหม5 6 30เศษ0พอดี ตอบ9 8 7 6เศษ0นะครับ ไปกันอย่างไวเลยนะโหไวมากขึ้นข้อ6แล้วหารสั้นมันดีนะครับ พี่หมูอธิบายหนึ่งหารสั้นจะดีสำหรับน้องๆที่คิดเลขกับท่องสูตรคูณท่องสูตรคูณอย่างแรกเลยคือท่องสูตรคูณแม่นแล้วก็ คำนวณเวลาลบนะครับคิดในใจแล้วเร็วอันเนี้ยพี่หมูจะแนะนำให้น้องๆใช้หารสั้นนะเพราะว่าประหยัดพื้นที่นะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่คล่องยังลบไม่ค่อยคล่อง เราทดได้นะทดได้นะครับเดี๋ยวพี่หมูจะลองให้น้องๆทดนะเดี๋ยวพี่หมูจะสอนทดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูข้อนี้กัน3 3ใช่ไหม3 3 2 8นะครับ ข้อนี้พี่หมูจะไปช้าๆนะเผื่อ น้องๆคนไหนยังไม่คล่องนะครับ สมมุติเราตั้ง13ใช่ไหมแต่รอบนี้ตัวหาร2หลักแล้วนะก็จะยากนิดนึงนะครับ ปุ๊บ หลักแรก13หารไม่ได้ใช่ไหมครับใส่0แน่ๆใช่ไหม13คูณ0ได้0ใช่ไหมครับ3ลบ0ก็เลยเหลือ3มาทดข้างหน้าเนาะ13คูณอะไรได้ใกล้33 13 2ใช่ไหมครับเป็น26เนาะเราทด26ไว้ น้องๆก็เห็นไหมครับว่า33ลบ26เหลือเท่าไหร่ เหลือ7ใช่ไหมครับดังนั้น7ตรงนี้จะต้องไปทดกับตรงนี้ใช่ไหม เขียนด้วย13 2 26เนาะ แล้วก็ไปทด7ข้างหน้าเนาะ13คูณอะไรได้72ใกล้เคียงที่สุด คูณเท่าไหร่ดีครับ ต้องลองและต้องลองคูณ5ลองคูณ5นะพี่หมูลองคูณ5ทดนะ13คูณ5ได้5ทด1 5 65โอเคคูณ5นะคูณ5ใกล้เคียงสุดนะครับถ้าคูณ6มันจะเกินเนาะคูณ5ใช่ไหม ดังนั้นเราเอา6เรามี65ใช่ไหม72ตั้งลบ65ใช่ไหมครับเพราะตรงนี้มัน72เนาะเนี่ยตรงเนี้ย72ลบ65เหลือเท่าไหร่ เหลือ7นะครับดังนั้น7จะต้องไปทดอยู่หน้าเลข8 13ลองคูณน้องเห็นแล้วไหมครับว่า13ตอนนี้คูณ5ได้65เราอยากให้ใกล้78น้องคิดว่าเท่าไหร่ดี คูณ6เนาะถ้าคูณ6เนาะได้พอดีเลยนะเนี่ย ลองคูณ6ดูนะ ปุ๊บลองคูณ6 6 3 18 6 1 6ทด5เห็นไหมพอดีเลยนะครับ13 6 78 78ลบ78ก็เหลือ เศษ0นะครับตอบ256เศษ0ก็คือ256เป๊ะๆนะครับ ข้อ7ข้อ7ดังนั้นข้อ7พี่หมูก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะเมื่อกี้พี่หมูช้าแล้วนะครับขอเร็วขึ้นนะ5 2 6 2 4หาร 26นะครับหัวจะเร็วขึ้นนะหลักแรก0แน่นอนใช่ไหม26คูณ0ได้0 5ลบ0เหลือ5ไปทดหน้าเลข2 26 2พอดีเลย26คูณ2ได้52ใช่ไหม52ลบ52ตรงนี้ก็เลยเหลือ0นะครับกลายเป็นว่าเหลือ6เดียวๆแล้วใช่ไหม26หารไม่ลงแล้วใช่ไหมครับก็ต้องใส่0 26คูณ0ได้0ใช่ไหม6ลบ0ก็เหลือ6ใช่ไหมครับน้องดังนั้น6ก็เลยต้องไปทดหน้าเลข2เนาะ26คูณ2เหมือนเดิมเนาะ52นะครับ เราเห็นแล้ว62ลบ52เหลือเท่าไหร่เหลือ10เนาะดังนั้น10ตรงนี้จะต้องไปทด หน้าเลข4เนาะกลายเป็น104ใช่ไหมครับ พอเป็น104แล้ว26คูณเท่าไหร่ดี26คูณ26เข้าใกล้อะไรเข้าใกล้30เนาะ3 3ลองคูณสัก3ไหม26คูณ3เนาะ26คูณ3ได้18 3 2 6 78โอ้ลองคูณ4ดูนะอันนี้ยังอยู่ห่างเลย พี่หมูลองคูณ4นะครับ26คูณ4 6 4 24 4 2 8 8บวก2เป็น10พอดีเลยใช่ไหมครับดังนั้นก็คือ4เนาะ ดังนั้นต้องเป็น4เนาะแล้วก็จะเหลือเศษ0พอดีนะครับ พี่หมูขอลบนะ พี่หมูขอลบนะครับ ก็เหลือเศษ0พอดีนะครับตอบ2024โอ้โห ปีคศพอดีเลยนะครับ2024มาดูข้อ8 1 4 8 1 4 0หาร12เนาะ มาเริ่มเลยนะครับหลักแรก0เหมือนเดิม ทด1ใช่ไหม12 1 12 14ลบ12เหลือ2ไปทดหน้าเลข8 12 2 24ใช่ไหมครับ28ลบ24เหลือ4ทดหน้าเลข1 12 3 36 12 3 36เนาะ เพราะว่าถ้าเป็น12 4จะเป็น48ซึ่งมันเกินใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็น12 3 36 41ลบ36เหลือ54ดังนั้นท่องแม่12 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 4 12 5 60เกินดังนั้นต้องเป็น12 4 48นะครับ54ลบ48ได้เท่าไหร่ ได้6เนาะ6ไปทดหน้าเลข0 12 5 ใช่ไหมพอดี12 5 60นะครับเศษ0พอดี โอ้โหดูเลข1 2 3 4 5นะ1 2 3 4 5โอ้โหใครคิดโจทย์เนี่ย พอดิบพอดีเลยนะบังเอิญมาก เหลือ2ข้อสุดท้ายนะ2เอ้ย ยังเหลืออีกเหรอ โอ้16ข้อเนาะโอ้พี่หมูนึกว่าเหลือ2ข้อสุดท้ายโอเคงั้นพักครึ่งก่อนนะครับเหลืออีก8ข้อนะงั้นเราพักเบรกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก8ข้อสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าม.1 เรามีคอร์สสรุปเนื้อหาประถมปลายติวเนื้อหาป .4 ถึง 6 แบบกระชับเข้มข้นครบทั้ง5วิชาที่ออกสอบภายใน100ชั่วโมงและคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม.1 โรงเรียนดังที่รวบรวมข้อสอบ pre-test จากโรงเรียนชั้นนำกว่า700ข้อเฉลยละเอียดพร้อมวิธีทำและเทคนิควิเคราะห์โจทย์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่ข้อ9นะมาต่อกันที่ข้อ9นะครับตั้งเลยลุยนะครับตัวหาร2หลักก็ไม่กลัวตั้งเลยนะ1 0 9 8 9นะ33ใช่ไหมครับ หลักแรก0แน่นอนทด1ใช่ไหม0อีก1รอบใช่ไหมครับ0อีก1รอบเนาะ3 3 0ได้0นะ10ลบ0เหลือ10ทดหน้าเลข9นะครับ3 3คูณเท่าไหร่ดีน่าจะคูณ3เนาะ3 3คูณ3ได้99นะ109ลบ99เหลือ10นะครับไปทดหน้าเลข8ก็99เหมือนเดิมเนาะ108ทดนิดนึง108ลบ99ได้เท่าไหร่ครับ เหลือ9เนาะเหลือ9 33คูณ3ก็ได้99เศษ0ใช่ไหมโอ้โหเลขสวยแล้ว เวอร์จริงๆเลยใครคิดโจทย์เนี่ยตอบ3 3 3นะครับข้อ9มาดูข้อ10ตั้งเลย6 3 1 2 5นะ25มาลุย0หลักแรกเลยเนาะ6ลบ0เหลือ6ทด นะครับ25 2ใช่ไหม25 2ได้50ใช่ไหมครับ63ลบ50เหลือ13หน้าเลข1เนาะ13หน้าเลข1นะครับ25 4 100ใช่ไหม25คูณ4ได้100แล้วก็ต้องเป็น25คูณ5นะครับ กลายเป็น125เนาะ 31ลบ125เหลือเท่าไหร่เหลือ6นะเอา6ไปทดหน้าเลข2นะครับ25 2ก็50เนาะ62ลบ50เหลือเท่าไหร่เหลือ12นะไปทดหน้าเลข5นะครับ125พอดีเลยเมื่อกี้ที่เราคูณใช่ไหม25คูณ5ได้125ลบกันเศษ0นะครับ ตอบ 2,525 โอเค ไปที่ข้อ11ไปที่ข้อ11 3 2 2 5นะตัวหาร3หลักแล้วนะครับรอบนี้ตัวหาร3หลักแล้วนะ3หลักก็ไม่กลัวนะครับหลักแรก0แน่นอนใช่ไหม129คูณ0ได้0นะดังนั้น3ทด ก็0อีกแล้วใช่ไหมครับ0อีกแล้วนะครับพอ129หาร32ไม่ได้เนาะก็เลยเหลือ32นะไปทดหน้าเลข2ใช่ไหมครับ129คูณเท่าไหร่ดี คูณ3คิดว่าได้ไหมคูณ3ไม่น่าได้เนาะเพราะคูณ3น่าจะได้ประมาณ360 370นะครับเกิน322ไปแล้วดังนั้นเลยคูณได้แค่2ใช่ไหม129คูณ2ได้เท่าไหร่ คูณ2ได้เท่าไหร่ คิดก่อน2 2 4ทด1เป็น5 258ใช่ไหมครับดังนั้นเราจะเอา322ลบ258เนาะ ทดนะครับ4เหลือ2เหลือ64เนาะ64ก็จะต้องไปทดที่ หน้าเลข5ใช่ไหมครับ หน้าเลข5คูณเท่าไหร่ดี129คูณเท่าไหร่ดีใกล้เคียงกับ645พี่หมูว่าลองคูณ5ไหมลองคูณ5ไหมเอา129คูณ5นะ9 5 45ทด4 5 2 10นะครับทด4เป็น14 5 1 5ทด1เป็น6พอดีเป๊ะนะครับก็คือ5นั่นเองเหลือเศษ0นะครับตอบ25เรียบร้อยข้อ11 มันเหมือนจะหารไม่ลงตัวนะ เห็นไหมว่าตอนแรกเหมือนจะหารไม่ลงตัวแต่สุดท้ายลงตัวพอดีนะครับ ข้อ12 3 1 2 5 0หาร125นะ ปุ๊บ 0ใช่ไหมครับหลักแรกเหมือนเดิม3ไปทดหน้าเลข1125ก็หาร31ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องเป็น0อีก1รอบนะกลายเป็น31ทดหน้าเลข2กลายเป็น312ใช่ไหมครับ125คูณอะไรดีใกล้312น่าจะคูณได้แค่2ใช่ไหม125คูณ2นะได้250เนาะ312ลบกับ250ใช่ไหมครับ ลบนะ2ทด เป็น11 11ลบ5เหลือ6ใช่ไหม เหลือ62เนาะ62ต้องไปทดหน้าเลข5ใช่ไหมครับ กลายเป็น625 125คูณอะไรใกล้625ลองคูณ5ไหมเพราะว่า12ตรงเนี้ย12 5 60เนาะลองเอามาคูณ5ดูนะครับ125คูณ5 5 2 10ทด5 1 5ทด1เป็น6เห็นไหมว่ามันพอดีเลยนะครับ5ปุ๊บเป็น625ใช่ไหมดังนั้นเหลือ0ใช่ไหม0หน้า0ดังนั้นตัวสุดท้าย125คูณ0ได้0เนาะลบกันก็จะเหลือเศษ0นะครับตอบ250นะ250นะครับ เราไปดูข้อ13กันบ้างโอ้13 14นะ ยังเป็น3หลักนะครับ3หลักหมดเลย4 9 2 8 4ความรู้สึกนี้เวลาเราดูตัวเลขนะเหมือนจะหารไม่ลงตัวนะเดี๋ยวพี่หมูไม่แน่ใจนะต้องลองดูก่อนนะครับพี่หมูคิดว่าเหมือนจะหารไม่ลงตัว มาเริ่มกัน น้องๆสังเกตนะครับว่าพอตัวหารเรามีหลักจำนวนหลักเยอะอะน้องๆจะสังเกตว่า เวลาเราคูณตัวแรกอะมันมักจะเป็นศูนย์เห็นไหมมันมักจะเริ่มต้นด้วยศูนย์ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าตัวหารเลขมันเยอะมากนะครับดังนั้นหารหลักเดียวตอนแรกก็ไม่ลงใช่ไหมหาร2หลักก็ไม่ได้เห็นไหมครับมันจะมาเริ่มหารได้เนี่ยตอนเนี้ยตอนหลักที่3เนี่ยตัวเนี้ย โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปุ๊บตัวแรกไม่ได้0ใช่ไหมครับ4ลบ0เหลือ4ทดหน้าเลข9 222หาร49ได้ไหมก็ยังไม่ได้เห็นไหมครับว่ามันก็จะเบิ้ล0ไปค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเอา49เนี่ยไปทดหน้าเลข2ใช่ไหมครับ492ดังนั้นเหลือกรณีเดียวคือคูณ2แน่นอนทดนิดนึง492ลบ444ใช่ไหมเพราะว่า222คูณ2เนาะลบกันนะครับ ลบกันเหลือ8เหลือ48นะเหลือ48ไปทดหน้าเลข8นะครับ ก็2เนาะเหมือนเดิมเนาะ2ใช่ไหม 488 ลบกับ 444 ใช่ไหมครับเหลือ 4 เหลือ 44 44 ทดหน้าเลข 4 โอ้โหบังเอิญมากนะ222 คูณ 2 ได้ 444 เหลือ เศษ 0 โอ้โหพี่หมูก็คิดว่ามันจะหารไม่ลงนะสุดท้ายหารลงเฉยเลยนะครับตอบ222 ก็จบไปแล้วข้อ 13 เนาะ ขึ้นข้อ 14 นะครับจะได้ไม่เสียเวลา ขึ้นข้อ 14 2 0 ตั้งเลย205 850 นะครับ หารด้วย179 โอเคมาเริ่ม 0 นะครับใช่ไหมเหลือ 2 ทดหน้าเลข 0 0 อีก 1 รอบก็เหลือ 20 ทดหน้าเลข 5 1 ใช่ไหม179 คูณ 1 ได้ 1 เนาะก็จะเป็น 205 ทดนิดนึงนะลบ179 ใช่ไหมครับ ทดเลยปุ๊บ 1 อันนี้ 10 ทดไปอีก กลายเป็น 15 เนาะ15ลบ9เหลือ 6 แล้วก็9ลบ7เหลือ 2 นะครับ เหลือ 26 ไปทดหน้าเลข 8 ใช่ไหมครับ26 ไปทดหน้าเลข 8 เนาะก็ 1 เนาะ 1 ใช่ไหมครับ268ลบ179 เนาะ พี่หมูเขียนใหม่นะ เขียนใหม่นิดนึงนะครับเอาย้ายที่ก็ได้ ย้ายมาข้างบนหน่อย ปุ๊บ 6 ให้ 8 ยืมนะครับกลายเป็น 18 ก็เหลือ 9 เนาะ1 2ให้ 5 ยืมเป็น 15 เนาะตัวมันเองเหลือ 1 นะครับ15ลบ7เหลือ 8 เนาะ89เหลือ 89 นะครับ89 นี้ต้องไปทดหน้าเลข 5 เนาะ ต้องไปทดหน้าเลข 5 นะครับ กลายเป็นเท่าไหร่895โอ้โห คูณเท่าไหร่ดี คูณ 5 ก่อนไหมลองคูณ 5 ก่อนนะ179คูณ 5 นะว่าใกล้เคียงกับ895ไหมนะครับ9 5 4 9 5 45เนาะ5 7 3 5 ทด 4 เป็น 39 ใช่ไหมครับ5 1 5 ทด 3 เป็น โอ้โห895 พอดีเป๊ะนะครับ895 พอดีเป๊ะดังนั้น179 คูณ 5 ได้895 ลบกันเหลือ 0 ทด 0 นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ยังจะเศษ 0 นะโอ้โหหารลงอีก ไอเราก็คิดว่าหารไม่ลงนะสุดท้ายหารลงนะครับน้องๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ ตอบ1150นะครับสั่ง KFC นะ1150โอเคไปข้อ15กันเลย ข้อ15น้องๆลองสังเกตนะมันเป็น ปัญหาเชานะครับน้องพี่หมูไม่ได้ให้น้องคำนวณอะไรเยอะนะคือให้น้องๆลองดูนะครับ0หาร900 0หารด้วย 999,999 นะครับคำตอบคือ0โตโตโตเลย ให้น้องๆจำนะ0คูณกับอะไรก็ได้0ใช่ไหมครับดังนั้น0หารด้วยอะไรก็ได้0นะครับ แต่ข้อ16นะครับ 999,999 เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ ให้น้องๆจำนะแล้วตัวหารเป็น0ใช่ไหมครับ อันเนี้ยคำตอบที่ได้คือ infinity นะครับคำตอบที่ได้นะคำตอบที่ได้คือ infinity นะครับคือ อนันต์นะครับเราจะเรียกว่าอันเนี้ยว่าอนันต์ นะครับคือหาคำตอบไม่ได้นะครับค่ามันมหาศาลมากนะให้น้องๆจำนะครับ0เป็นตัวหารไม่ได้นะครับ0เป็นตัวหารคำตอบจะเป็น infinity นะครับหรืออนันต์นั่นเองนะน้องๆจำนะครับแต่ถ้า0เป็นตัวตั้งนะครับเนี่ยเห็นไหม0เป็นตัวตั้ง หารด้วยอะไรก็แล้วแต่ค่าที่ได้จะเท่ากับ0เสมอนะครับโอเค ส่วน วันนี้ก็จบในเรื่องของการหารเรียบร้อยแล้วนะครับ จบในเรื่องของการหารเรียบร้อย EP หน้าเราจะขึ้นหัวข้อใหม่กัน แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับน้องบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม.1 สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย